การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เบื้องลุ่มน้ำโขงอันกว้างใหญ่มีอาณาจักรลับซ่อนอยู่ใต้พื้นน้ำ คือนาคพิภพที่นั่นมีพญานาคผู้ครองแคว้น ชื่อว่าพญาสุริยนาคราชผู้มีฤทธิ์มาก บันดาลฝนฟ้า ควบคุมสายน้ำ และเป็นที่เคารพของผู้คนในแถบอีสาน แม้พญานาคจะมีอำนาจยิ่งใหญ่แต่ในใจกลับมีคำถามหนึ่งที่ยังไม่มีคำตอบ ฤทธิเดชมีไปเพื่ออะไรหากไร้คนเคียงข้างอย่างจริงใจ เขาเห็นชาวโลกมีน้ำใจ ช่วยเหลือกันด้วยรอยยิ้ม จึงแปลงกายเป็นชายหนุ่ม เดินทางขึ้นมาเพื่อค้นหาความหมายของความดีโดยไม่หวังผล ระหว่างทาง เขาได้พบเด็กน้อยคนหนึ่ง หิวโหยและหมดแรง ชายหนุ่มพญานาครีบยื่นข้าวกล่องที่มีให้ เด็กน้อยยิ้มพร้อมกล่าว ขอบคุณมากครับ ลุงใจดีจัง คำว่าใจดี สะเทือนหัวใจพญานาคยิ่งนัก ไม่มีใครเคยเรียกเขาเช่นนี้มาก่อน มีแต่องค์พญานาค ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ไม่เคยมีคำว่าใจดี เขาเดินทางต่อไป จนถึงวัดบนเนินเขาเงียบสงบ ที่นั่นมีพระภิกษุชรารูปหนึ่งกำลังกวาดลานวัดอย่างตั้งใจ พญานาคเข้าไปกราบและถามว่า หลวงพ่อครับ ข้าเป็นผู้มีฤทธิ์ทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้นัก แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า ไม่มีใครรักข้าจากใจจริง ทำไมเป็นเช่นนั้นหรือ พระชรามองเขาอย่างเมตตาแล้วตอบเพียงว่า อำนาจทำให้คนกลัว แต่ความเมตตาทำให้คนรัก พญานาคนิ่งอึ้ง ไม่เคยมีใครบอกเขาเช่นนี้มาก่อน พระชรากล่าวต่อว่า ลองช่วยเหลือใครโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน แล้ว เจ้าจะรู้ว่า พลังแท้จริง อยู่ที่ใจเมตตา ไม่ใช่ฤทธิเดช คืนนั้นเอง ท่ามกลางแสงจันทร์ พญานาคแปลงกายคืนร่างจริง หลั่งน้ำตาเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่เขารู้สึกเบาสบาย และเป็นอิสระ จากนั้น เขากลับสู่นาคพิภพ แต่ไม่ใช่เพื่อยึดครอง เขาสร้างเมืองด้วยคุณธรรม สอนเหล่านาคให้ช่วยเหลือสัตว์น้ำ ไม่ใช่เพราะถูกสั่ง แต่เพราะอยากเห็นผู้อื่นมีความสุข ตำนานกล่าวว่า พญานาคยังคงเฝ้าดูชาวโลกจากใต้น้ำ ทุกครั้งที่เราแบ่งปัน แสดงเมตตา หรือให้อภัย เขาจะยิ้มอย่างเงียบงันใต้แม่น้ำลึก และหากคืนใดมีบั้งไฟพญานาคปรากฏบนผิวน้ำ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่า ความดีของเราถึงใจพญานาคแล้วจริงๆ โลกอาจไม่ต้องการผู้ยิ่งใหญ่ แต่โลกต้องการคนใจดี เมตตาเล็กๆจากใจอาจเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตใครบางคนได้ตลอดกาล ฤทธิเดชอาจสร้างอำนาจ แต่ความเมตตาสร้างความรัก